สวัสดีครับ อยู่กับผมนุรไถมือสองเดี๋ยววันนี้ผมพามาดูนะครับ SAME ขนาด แปดสิบ แรงม้านะครับ SAME แปดสิบ Special นะครับ คันนี้เป็นรถจากสัญชาติอิตาลีนะครับ เท่าที่ผมศึกษาข้อมูลดูนะ เป็นรถของศูนย์ส่งเสริม จักรกลการเกษตรนะครับ เป็นรถอ่ามาจากเพชรบุรีนะครับ นี่นี่นี่นะครับคันนี้รถเป็นรถราชการนั่นแหละนะครับ แปดสิบ แรงม้าโฟวิน ยางหน้า สิบสี่จุดเก้า ยี่สิบสี่ ดอกเยอะเลยนะครับ ใช้คำว่าดอกเต็มได้เลยนะฮะ ยางหลัง สิบหกจุดเก้า สามสี่ นะครับ ดอกสูงๆเลย คันนี้เป็นโฟวินนะครับโอ้โหกระบอกเลี้ยวเบิ่มเทิมเลยนะเป็นระบบเบรกสี่ล้อนะเป็นสายน้ำมันเบรกนะเนี่ย SAME นะคันนี้ใครหารถใช้งานอยู่นะครับ ขนาด แปดสิบ แรงม้า ตัวใหญ่ๆ ราคาเบาๆนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถราชการนะครับ SAME แปดสิบ นะครับ ผมเท่าที่ผมไปศึกษาดูของมันก็อ่านว่า SAME นะครับ บางคนก็อ่านว่าซาเม่มั่งแซมอะไรเงี้ย อ่านเอาว่า SAME นะครับ เท่าที่ผมดูนะ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่เลยก็ใช้งานได้ทุกระบบเอาลองสตาร์ทคือเดี๋ยวให้พี่เขาสตาร์ทเครื่องลองดูนะครับว่ามันใช้งานยังไงบ้างนะ ความสะดวกสบายเขานี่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 ยกหางวางหางในตัวนี้ได้นะเนี่ยแบตหมดอ่ะอ่ะระหว่างที่ไปเอาแบตมานะครับ เดี๋ยวให้ดูระบบคร่าวๆนะครับก็ตัวนี้จะมีปลั๊กน้ำมันมาให้อ่าเป็น control ทั้งหมดสี่ชั้นมั้งเนี่ยหนึ่งสองสามสี่อ่าตัวแรก
นั่นแหละก็
ตัวแรกอันนี้เป็นเอาไว้ต่อใครจะไว้ต่อใบดันหรือไปต่ออะไรก็ได้
ใช่เอาไว้ยก
ตัวสองไว้เบรกพ่วง แล้วก็มันเป็นน้ำมันอเนกประสงค์ครับ อยู่ที่เราจะใช้อะไรบ้างนะครับ มีมาให้เราแล้วนะฮะติดตั้งใบดันหน้าก็ไม่ยากนะครับ ต่อปลั๊กตรงนี้ได้เลยนี่ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กฟืนปลั๊กไฟนั่นแหละที่เขามีให้มานะครับ ก็ยังคงอยู่นะ แล้วก็ตัวนี้ก็ยกหางวางหางอยู่ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยติดละนี่ดูดูดูแม่เป็นไงเวลาเราใส่ผ่านคนเดียวเอ้ยแกวางแกหมุนวิดีโอให้ดูหน่อยอ่ะหมุนโอเควิดีโอหมุนปกตินะครับ เบิ้ลเครื่องโชว์หน่อยเดี๋ยวแบตเตอรี่ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ ลองวิ่งให้ดูพวงมาลัยเป็นไงเบาไหมพวงมาลัย power นะครับ ดูได้เลี้ยวได้เยอะไหมโอ้เลี้ยวได้เยอะนะ ลองวิ่งให้ดูหน่อยเดินหน้าถอยหลังวิ่งให้ดูหน่อย ใช้งานได้หมดนะครับ โฟวงโฟวินใช้ได้นะ ฟังเสียงเกียร์เสียงท้ายกันดูครับ นี่นิ่มๆเลยนะครับเดินหน้าถอยหลัง ราคาเบาๆแสนหกเก้านะครับ เฮ้ย โคตรนิ่มอ่ะ นะใครหาไปใช้งานนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวให้เขาวิ่งลองวนๆดูให้หน่อย นะเป็นไงบ้างรถ ราคาราคารถเล็กเลยแสนหกเก้า วงเลี้ยวไม่กว้างมากนะครับ คานหน้าใหญ่ๆ คานหน้าเป็นคานหน้าระบบเปิดแล้วนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะ เบรกดีเปล่าเบรกดีเปล่า เบรกดี
มากอ่ะ
อ่ะ
ได้เลยอ่ะ
ยกหางวางหางโชว์หน่อย นี่นะครับระบบหาง วาง นะคันนี้ จะเป็นรถขายตามสภาพนะครับ สภาพก็แห้งๆเดิมๆดีนะ ใส่ใส่โฟวินตรงไหน ลองใส่วิ่งกับไม่ใส่วิ่งแบบกระชากดูได้ไหม เดี๋ยวลองดูสักหน่อยว่าโฟวินมันเป็นไงบ้างเราไม่มีอะไรให้ดันนะฮะ อ่าเป็นไง ตะกุยนะครับสังเกตดู ล้อหน้า ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย อ่าดูนะครับ อ่าเป็นไง อ่ะอีกอีกทีอ่าดูดูดู ขอสองล้อขอสองล้ออ่าดูถ้าถ้าดูนะครับถ้าเป็นสองล้อมันจะต่างกันนะ อ่าเห็นไหมฮะสี่ล้อ อ่าดูสี่ล้อครับ อ่าโอเครู้เรื่องนะครับ กระชากไม่มีหลุดไม่มีดังนะครับ โอเคเข้าจอดได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ SAME Special เบรกสี่ล้อ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะฮะท่านใดที่ สนจิตสนใจนะครับเข้ามาดูได้ที่ ร้านตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับนูรถไถมือสอง ยังมีให้เลือกอีกหลากหลายคันนะครับรถไถฟอร์ดอยู่ด้านหลังบ้านอีกสองคันนะครับรถเล็กก็ พอมีนะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับนูรถไถมือสองครับ
เบรกแบบไม่ต้องโหนอ่ะ
ฮะ
เบรกมันไม่ต้องโหนเหมือนฟอร์ดอ่ะเบรกมันต้องสิบล้อเลย
เบรกนิ่มเลย ไม่เหมือนฟอร์ดมันเป็นเบรกระบบน้ำมันน่ะ มันเลยเบรกง่ายดูดิ รถยางเยิงคมกริบเลยนะครับราคาเบาๆ